สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง
แล้วโอบามากับแมคเคนนี่จะไม่ไปหาเสียงกับดาราคนดังเหรอที่จะสามารถดึงให้คนอื่นมาร่วมด้วยได้เนี่ย
ในอเมริกานี่คนดังเขาก็ออกมาสนับสนุนเองเลยค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นว่ารอให้ไปหาเสียงด้วยนะคะ อย่างของบารักโอบามาแน่นอนบิลคลินตันฮิลลารีคลินตันอัลกอร์นี่ อันนี้คนนี้จริงๆอยู่พรรครีพับลิกัน
พาวเวอร์คนนี้ข้ามค่ายมาเลยนะครับนี่เวสลีย์คลาร์กนี่เป็นนายพลคนดังของเขาซึ่งก็เคยถูกมองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในรองประธานาธิบดีแต่ว่าเขาประกาศตัวเลยครับว่าอยู่ข้างโอบามาและนักเขียนดังอย่าง J.K. Rowling นี่
นี่จริงๆอยู่อังกฤษนะคะเนี่ยแต่ก็แจมด้วยนะคะว่าขอ
<laughs> ครับ มีสิทธิ์โหวตหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีสิทธิ์โหวตค่ะ
ไม่มี
แต่ว่าขอแจมด้วยสนับสนุนโอบามาดูเฮฟวีเวทนะคะวอร์เรน บัฟเฟตต์จอร์จโซรอสนี่โอปราห์วินฟรี
อ๋อนี่เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยนะ
มาเนี่ยต้นใช่
คนเนี้ยต้องถือว่าเป็นคนที่ดันให้โอบามาดังขึ้นมาเพราะว่าแรกๆเลยตอนที่โอบามาประกาศใหม่ๆซึ่งคนยังไม่ค่อยรู้จักโอบามาเท่าไหร่เนี่ยโอปราซึ่งมีรายการทอล์กโชว์ที่ดังที่สุดของสหรัฐเนี่ยออกมาประกาศเลยว่าอยู่ข้างโอบามาอย่าแปลกใจถ้าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยจะได้เป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ในรัฐบาลถ้าโอบามาชนะเช่นรัฐมนตรีคลังเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจคราวนี้เนี่ยต้องการมือ ระดับอ๋องเลยนะครับที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ว่าถามผมเนี่ยผมว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เอาหรอกเพราะว่าเขาบริหารกองทุนหุ้นใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเขามานั่งทำเงินในช่วงวิกฤตจะดีกว่า
หรือว่าจะเป็นดารานะคะเจนนิเฟอร์อนิสตันแบรดพิตต์หรือว่าแองเจลีนาโจลีหรือแม้กระทั่งมูฮัมหมัดอาลีเองนะคะก็สนับสนุนบารักโอบามาเหมือนกัน
ครับ
คนนี้ก็น่าสนใจค่ะ <laughs> นาธานพอทาวสกี้เป็นญาติห่างๆของซินดี้แมคเคน
ฝั่งโน้นนะ
อยู่ฝั่งนู้นนะเป็นญาติห่างๆนะคะ
<laughs> ครับ
แต่ก็สนับสนุนโอบามา
นี่สิทำให้แมคเคนนี่เจ็บปวดหัวใจโคลินพาวเวอร์ทำเจ็บแสบและไม่พอยังมีหลานของเมียตัวเองเนี่ยมาอยู่ข้างโอบามาซะอีกแต่ว่าแมคเคนก็ใช่ย่อยนะครับมีคนที่เชียร์เขาใน ระดับ VIP คนดังไม่น้อยทีเดียวครับต้อง
นี่ไงคะจอร์จบุช
คนนี้เนี่ยจะบอกว่าเชียร์แล้วควรจะเชียร์หรือไม่หรือควรจะให้เชียร์หรือไม่เนี่ยถามแมคเคนแมคเคนอาจจะกระซิบเราก็ได้นะเพราะว่าผมว่าถ้าจอร์จบุชพูดน้อยๆเกี่ยวกับผมก็จะดีนะ
หลังๆนี่ไม่กระซิบแล้วค่ะ หลังๆบอกเลย ผมไม่ใช่บุช
ครับ
นโยบายบุชเป็นยังไงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผม 8 ปีที่ผ่านมาก็ส่วน 8 ปี 4 ปีข้างหน้าเป็นเรื่องของผมรีบเลยนะคะ
ถ้าจอร์จบุชผู้พ่อนี่ไม่แน่เพราะว่ายังมีบารมีอยู่ยังมีความนิยมชมชื่นในหมู่คนอเมริกันไม่น้อย แต่ว่ายังไงก็ตามแต่อยู่ค่ายเดียวกันนี่ครับจะหนีกันได้ยังไงนายพลคนดังนอร์แมนชวอฟสคอฟซึ่งทำสงคราม อ่าวเปอร์เซียมาก่อนหน้านี้ก็อยู่ข้างหลังแมคเคนประกาศชัดเจนเฮนรี่คิสซินเจอร์ กูรูทางด้านนโยบายต่างประเทศเก่าแก่ปีนี้ก็ 80 กว่าแล้วนะครับ ประกาศว่าอยู่ข้างแมคเคนอาจจะช่วยแมคเคนได้ในแง่ที่ว่ามีบารมีทางด้านนโยบายต่างประเทศ พอสมควรอเล็กซานเดอร์เฮกเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ คนนี้ก็มีส่วนครับเจมส์เบเกอร์ฝั่งโน้นรัฐมนตรีต่างประเทศในอดีตเหมือนกัน นี่ความจริงเนี่ยจะเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายคนของ Republican Lawrence Eagleburger ก็เหมือนกันนะครับสตีฟ ฟอบส์นี่เจ้าของ Forbes Magazine
คือด้านโอบามานี่ มีจอร์จโซรอสใช่ไหมคะ แล้วก็มีวอร์เรนบัฟเฟตด้านนี้ก็มีเฮฟวีเวทสตีฟฟอร์บส์โดนัลด์ทรัมป์อย่างนี้เป็นต้น
เป็นไปได้ไหมว่าสตีฟ ฟอบส์อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีคลังถ้าแมคเคนชนะเลือกตั้ง นี่ผมเคยคุยกับเขานะสตีฟ ฟอบส์เขาเคยมากรุงเทพเขาเอา Forbes Seminar Round Table ของ Forbes มาที่เมืองไทย เป็นคนที่เก่งทางด้านเศรษฐกิจทีเดียวครับโดนัลด์ทรัมป์เหรอเอ๊ะไม่เลวเนี่ย
เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์
ไม่เลวเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรี ทางด้านการเงินการทองก็น่าจะช่วยได้ใช่ไหมแต่ว่าผมว่าฟู่ฟ้าเกินไป
หรือว่าจะเป็นเม็กวิทแมนนะคะ
วินแมนนี่ทางด้านไอที
ใช่ค่ะ
นักบริหารซึ่งก็แน่นอนครับอาจจะอยู่ในข่ายก็ได้ ถ้าหากสามารถที่จะ ทำให้แมคเคนชนะเลือกตั้ง แล้วดาราคลินต์ อีสต์วูดเนี่ยมีไหมมีบทบาทอะไรไหม
เนี่ยคลินต์ อีสต์วูดนะคะ <laughs> ซิลเวสเตอร์ สตาโลนก็สนับสนุนจอห์นแมคเคนแต่ว่าดาราฮอลลีวูดส่วนใหญ่เทไปทางโอบามาส่วนใหญ่เลย
เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ประเพณีของเดโมแครตกับดาราฮอลลีวูดเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน เพราะว่าดาราฮอลลีวูดส่วนใหญ่เป็นศิลปิน มีความคิดค่อนข้างจะเสรี ซึ่งเข้ากันกับเดโมแครตได้มากกว่าทางริพับลิกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคลินตัน ตั้งแต่สมัยบิลคลินตันแล้วเนี่ยฮอลลีวูดก็จะมาเชียร์ ผู้สมัครจากเดโมแครตตลอด ยิ่งโอบามานี่มีเทล่าสุดนี่โอบามามาเต้นฮิปฮอปยึกยักนี่พอไหวไหม
อ๋อออกมารายการของเอเลน เดเจเนเรสโอ้โห ก็ยิ่งทำให้คนกรี๊ดกร๊าด
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยโอบามาขายเกือบจะทุกมุมของชีวิตตัวเองแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบาย
ครับ
แต่อย่างออกมาเต้นเนี่ย คนเห็นอีกมุมหนึ่งชอบใจไม่เคยเห็นโอบามาเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะอย่างนี้ก็ได้คะแนนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเมืองกับฮอลลีวูดเนี่ยมักจะไปด้วยกัน หรือว่าจะเป็นการล้อเลียนล้อเล่นก็จะมีตลอดเวลา หรือว่าจะเป็นอย่างซาร่าเพลินก็ไปออกรายการเหมือนกัน จะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าไปออกรายการพวกทอล์กโชว์เนี่ยในอเมริกาจะมีเยอะมาก
แต่แมคเคนเนี่ยได้ผลจากการที่ด่าตัวเอง ที่ไปออกกับเดวิดเลเทอร์แมนเพราะว่าเบี้ยวเขาทีหนึ่งใช่ไหมครับ นัดกันเรียบร้อย แล้ว เวลาคุณนัดเข้ารายการทอล์กโชว์ดึกเนี่ยแล้วคุณเบี้ยวเขานาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงมากเดวิดเลตเตอร์แมนก็ด่าแมคเคนทั้งออกรายการทั้งไปให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาว่าแมคเคนเบี้ยวผมแมคเคนเบี้ยวผม ปรากฏแมคเคนเนี่ยกลับมา แก้ตัว มาออกรายการในอาทิตย์ต่อมา เดวิดเลตเตอร์แมนก็ยัง ทำใจไม่ได้อยู่ดียังโกรธอยู่คุณไปทำยังไงคุณถึงเบี้ยวผมได้วันนั้นคุณนัดกับผมอย่างดีไหนคุณบอกว่าคุณจะบินกลับวอชิงตันมีเรื่องเร่งด่วนไงแล้วทำไมเอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณก็ไปออกอีกรายการหนึ่งอย่างนี้ผมจะให้อภัยคุณได้อย่างไร
ยังโกรธอยู่
แมคเคนทำหน้าจ๋อยเลยนะ ผมว่าเขาเตรียมมานะผมว่าเขาซ้อมมาว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ได้คะแนนด้วยและให้เดวิดเลตเตอร์แมนเนี่ยได้หน้าด้วย พอเดวิดเลตเตอร์แมนจี้เข้าจี้เข้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆไหนบอกผมหน่อยสิว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆคุณถึงเบี้ยวผมแมคเคนก็หัวเราะนิดหน่อยแล้วก็บอก I screwed up
I screwed up.
คำนี้เนี่ยเวลาคุณพูดกับเพื่อนนี่นะครับมันน่ารักนะ มันไม่ใช่ว่าคุณแก้ตัวนะแต่ว่า I screwed up แปลว่า ผมเลอะเองผมเลอะเทอะเองผมจัดการชีวิตผมไม่ได้ผมเนี่ยนัด
ทำผิดไปเอง
เนี่ย จริงๆเนี่ยไอ้คำว่า I screwed up มันก็ด่าตัวเองนะแต่ว่าในการเมืองอย่างนี้ขณะที่คนกำลังรอดูว่าแมคเคนจะแก้ตัวอย่างไรแล้วแมคเคนก็ไม่ไปหาเหตุหาผลอะไรเลยแทนที่จะบอกว่าโอ้วันนั้นนะผมมีนัดสำคัญนะผมพลาดไม่ได้เลยนะผมพลาดผมแย่เลยเนี่ยนะแมคเคนไม่หาข้อแก้ตัวใดๆเลยบอกว่า เอาเป็นว่าผม แย่กันแล้วกันเอาเป็นว่าผมห่วยกันแล้วกัน
จบเลยพูดแค่นี้จบเลยเดวิดเลเทอร์แมนด่าต่อไม่ออกเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเจ้าตัวเขาก็ยอมรับแล้วก็เลยทำให้ได้คะแนนด้วยได้หน้าด้วย2ต่อเลยนะคะ
จบเลยครับ ไม่ได้ ฉะนั้นอีก3วัน นับเวลาบ้านเขานับเวลาบ้านเราก็ประมาณไม่ประมาณละ4วันนะครับเช้าวันที่5พฤศจิกายนเวลาบ้านเราเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าใครจะได้แมคเคนหรือโอบามาประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐก็จะแปรโฉมครั้งสำคัญยิ่งถ้าแมคเคนได้อเมริกาจะได้ผู้นำอายุมากที่สุด จะได้คนที่เคยเป็นนักรบ คนที่เคยเป็นเชลยศึกเวียดนาม คนที่ประกาศว่าเป็นมาเวริกคนที่ไม่เข้ากับพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะถึงแม้จะเป็นริพับลิกันแล้วคุณจะได้ประธานาธิบดีที่มีรองประธานาธิบดีที่เป็นสาวสวยเก่งเท่ ถ้าหากผลออกมาอย่างนั้นนี่อเมริกาก็จะไปอีกทิศทางหนึ่งความมั่นคงจะมาก่อนเศรษฐกิจนั่นอาจจะมีปัญหาต่อเนื่องแต่ว่าแน่นอนแมคเคนก็ต้องเอามือดีๆมาแก้วิกฤตเศรษฐกิจให้ได้ถ้าผลออกมาเป็นว่าโอบามาได้เป็นประธานาธิบดี เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่คนอเมริกันทั้งโลกจะต้องตะลึงพรึงเพริด เพราะว่าจะได้ผู้นำที่เป็นคนผิวสีอายุ 45 และจะได้รองประธานาธิบดีอายุ 65 โจไบเดนที่มีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศที่ไม่มีลักษณะนี้มาก่อนเช่นเดียวกัน และก็แปลต่อไปครับว่าทำเนียบขาวจะมีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่เท่เก่งฉลาดอย่างมิเชล
โอ้มิเชลนี่เวลาให้สัมภาษณ์นะคะหรือว่าไปตอบคำถามตามสื่อนี่ฉลาดมากต้องยอมรับเลย
แล้วซินดี้เมียของแมคเคนล่ะ
ซินดี้ออกอาจจะไม่เยอะเท่ามิเชลด้วยซ้ำคือมิเชลเนี่ยความน่าสนใจอยู่ที่ตัวสามีใช่ไหมคะว่าเป็นคนผิวสีก็เลยออกสัมภาษณ์เนี่ยเยอะมากหรือว่าจะเป็นอย่างตอนที่แมคเคนโตวาทีกับโอบามาแล้วก็แมคเคนไปชี้ that one อย่างเงี้ยแล้วก็แลรี่คิงก็ถามนะคะมิเชลว่ารู้สึกแบบไม่ดีไหมมาเรียกสามีตัวเอง that one แล้วก็ชี้เหมือนกับตัวอะไรก็ไม่รู้
That one ไอหมอนั่น
that one ไอ้หมอนั่นอย่างเงี้ยเหมือนไม่ให้เกียรติกันเลยอะนะคะ
ครับ
มิเชลบอกไม่เลยแล้วก็โอบามาเนี่ยให้เกียรติแล้วก็เคารพแมคเคนมากด้วยคือรู้จักพูดเป็นคนที่พูดเก่งนะคะจบกฎหมายมาด้วยไง
แน่นอนครับฉะนั้นนี่แหละจะเห็นเลยครับว่าทำเนียบขาวใครจะเข้าไปยึดครองนั้นผลเลือกตั้งออกมาทางใดทางหนึ่งล้วนแต่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจและจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกาและของโลกด้วยครับ พฤหัสหน้าในรายการชีพจรโลกของเราก็จะได้แล้วนะได้ผู้นำใหม่แล้วนะครับฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์ จากวันนั้นว่าผู้นำคนใหม่สหรัฐจะมีความหมายอย่างไรต่อชาวโลกและต่อประเทศไทยด้วยครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับติดตามการเลือกตั้งสหรัฐ ใกล้ชิดในข่าวสารทุกช่วงตอนแต่จะวิเคราะห์เจาะลึกให้ทราบในสัปดาห์หน้ารายการเดียวกันนี้ครับวันนี้คุณวีณารัตน์กับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Jib jab.
Gather from both far and near for a ritual we practice every 4 years when we promise you anything you wanna hear to win the proud resistance.
So forget my skin cancer and swollen left gland. Oh, it's time for some damn.
Gosh, I'm so tired of divisive exchange, and I got one or two things to say about change, like the change we must change to the change we hold dear. I really like change, have I made myself clear?
So he'll talk about change till you're deaf in the ear. Oh,
it's time for some campaigning. Citizens gather from both far and near for a ritual we practice every 4 years when we promise you anything you wanna hear to win the proud.